ยุคนี้เป็นยุคดิจิทัลนะครับการศึกษาทั้งหมดก็ต้องปรับตัวเช่นเดียวกับระดับของมหาวิทยาลัยด้วยนะครับ
ค่ะ
และเรื่องของการศึกษาระดับอุดมศึกษาก็ไม่ใช่แค่สำหรับเรื่องของคนวัยหนุ่มสาว เป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตไปแล้ว จะพาคุณผู้ชมไปดูครับของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช วันนี้เขาจัดเสวนาพลิกโฉมการศึกษาไทย เทคโนโลยีโอกาสและอนาคตแห่งการเรียนรู้ เพื่อจะเดินหน้าพัฒนาหลักสูตรให้สอดรับกับการเปลี่ยนแปลงของสังคม เพื่อรองรับผู้เรียนทุกช่วงวัยครับ โดยทางมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชได้เปิดการเรียนการสอนใน 12 สาขา 3 แผนการเรียนนะครับ ประกอบด้วยการเรียนรู้ด้วยตนเองผ่าน e-learning การเพิ่มโอกาสเพิ่มทางเลือกการเรียนแก่นักศึกษา และการส่งเสริมกิจกรรมร่วมเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ โดยเป็นแผนการศึกษาเดียวครับที่มีการสอบกลางภาคในระดับออนไลน์ เพื่อจะเดินหน้าสู่การเป็นมหาวิทยาลัยดิจิทัล ซึ่งขณะนี้เขากำลังอยู่ระหว่าง การพัฒนาดิจิทัลแพลตฟอร์มเพื่อจะเป็นศูนย์รวมในการเรียนรู้การสอบและการประเมินผลครับ ขณะนี้มีผู้ลงทะเบียนเรียนที่อายุน้อยที่สุดนะฮะ 8 ขวบ นี่ 8 ขวบเรียนมหาวิทยาลัยได้นะ และอายุมากที่สุด 85 ปีครับ ดูห่างนะ น้อยสุด 8 ขวบ มากสุด 85 ปี ส่วนผู้ที่สำเร็จการศึกษาอายุน้อยที่สุด 19 ปี ขณะที่มากที่สุดคือ 92 ปีเรียนจบ โอ้เยี่ยมยอดมากๆ ทางด้านคุณพนมพัฒน์สมิตานนท์รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชบอกแบบนี้ครับว่า ทางมหาวิทยาลัยครับมุ่งมั่นที่จะพัฒนาเทคโนโลยีและทักษะต่างๆ ทั้งฝั่งผู้ใช้ผู้เรียนให้ไปด้วยกันได้ทั้งหมด ผ่านรูปแบบออนไลน์อย่างสมบูรณ์ ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นการสร้างโอกาสให้ผู้เรียน สามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา แล้วก็ใช้เวลาว่างในการเรียนรู้ภายใต้มาตรฐานการศึกษา แล้วก็มีการประเมินผลนะครับ ซึ่งเขาจะมีการพัฒนาเครื่องมือมาตรวจจับความเคลื่อนไหวที่ส่อทุจริตในการสอบด้วย ลองฟังเสียงรักษาการแทนอธิการบดีครับ
มีรูปแบบเรียนออนไลน์สมบูรณ์แบบก็คือว่าผู้เรียนสามารถเรียนได้และเอกสารการสอนต่างๆ การประเมินผลการวัดผลก่อนและหลังเรียนจะทำเป็นระบบออนไลน์ทั้งหมดเพราะเราเชื่อว่า เราสร้างโอกาสแล้วเขาก็ไม่ต้องใช้เวลาในการทำอย่างอื่นที่หนุ่ยก็บอกแล้วว่าเอาเวลาไปทำอย่างอื่น แล้วก็เวลาว่างๆก็ใช้เรียนรู้ แล้วก็เราต้องดูแลเรื่องของคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาด้วยครับมีแพลตฟอร์มออนไลน์สมบูรณ์แบบครับ